เอาใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เพื่อความหอม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับกลับมาพบกันในช่องอีสานบ้านทุ่งคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับอาสิมีเมนูเด็ดมานำเสนอครับ นี่ครับเฮาเศษเนื้อตุ๋นนะครับเนื้อตุ๋นสมุนไพรนะครับ อ่าสมุนไพรแบบบ้านๆนะครับสมุนไพรไทยนี่แหละครับอ่าสูตรต้านโควิดนะครับ อ่าเราไปเบิ่งวัตถุดิบของเฮาเลยครับนี่ เป็นเนื้อนะครับเป็นอ่าพวกเศษเนื้อนะครับเป็นเศษเนื้อนะครับ โลกว่านะครับโลเคิงได้ดิ นี่ครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ขิงนะครับ ขิงนี่ครับ สมุนไพรไทยต้านโควิดได้สบายครับนี่ ช่วงนี้โควิดกระบาดหนักครับโอ้ ประเทศไทยครับบ่เคยเห็น คนตายข้างถนนเต็มเลยนี่ครับ นี่ ขิง นี่ครับ อันนี้เป็นพริกไทยครับพริกไทยดำกับพริกไทยขาวนะครับพริกไทยเม็ดนะครับมาบดละเอียดนะครับ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับบดละเอียดแล้วก็เป็นกระเทียม นะครับกระเทียมสองหัวครับนี่ ครับกระเทียมสองหัวแล้วก็รากผักชีนะครับแล้วก็รากใบตองโอนะครับ นี่ครับ นี่สมุนไพรไทยบ้านๆของเฮาเลยครับนี่ อ่าพวก ยาจีนนะครับพวกยาจีนนี่ขาดบ่ได้เลยครับพวกนี้ สิเฮ็ดให้หอมครับพวกเกากี้อ่าก็สิมีถ้าเกิดเอิ้นผิดเอิ้นถูกจังไดก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าก็บ่ค่อยสันทัดปานใดพวกสมุนไพรจีน นะครับพวกอบเชยนะครับนี่พวกนี้พวกไม้พะโล้เขาเอิ้นอิหยังอบเชย นะครับ อ่าเปลือกส้มนะครับเปลือกส้มเปลือกส้มจีนนะครับมีเปลือกส้มจีนมี อ่า ข่านะครับข่าแก่นี่ครับนะครับเข้าไปร้านขายยานะครับร้านขายยาพวก ร้านจีนนี่ บอกเขาว่าเอาหรือว่าน้ำตลาดเขาได้ครับ เขาขายเป็นชุดก็มีนี่ครับ นี่ครับลูกกระว่านเนี่ยครับ เจ้าเอิญถือกูบุนี่นี่ครับเฮ็ดให้หอมครับหอมกินหอมเลยพวกก๋วยเตี๋ยวเรือพวกนั้นนี่เขาใส่ พวกนี้แหละครับ ดับกลิ่นคาวครับ ดับกลิ่นคาวเนื้อข้าวหมูได้เลยนะครับนี่ สมุนไพรเฮา นะครับสมุนไพรแบบบ้านๆเลย นี่ใส่นี่ดับกลิ่นคาวแน่นอนครับ แล้วก็นี่ครับ น้ำ น้ำกระเทียมดอง นะครับต้องใส่ อ่ เนื้อโลกัวนะครับประมาณโล เกือบโลครึ่งเกือบโลครึ่ง นะครับเนื้อเราตุ๋นให้เปื่อยเลยครับตุ๋นให้เปื่อยนะครับ เป็นเนื้อตุ๋นนะครับเนื้อตุ๋นสมุนไพรเสียเอาไปใส่ เฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับอันนี้ง่ายๆ เอาเดี๋ยวเราไปหั่นเนื้อก่อนครับไป เราสิมาหั่นเนื้อครับ เนื้อเราบ่ต้องหั่นน้อยนะครับหั่นใหญ่ๆเพราะว่าเราตุ๋นไปเรื่อยๆมันก็สิหดลงมานะครับ อ่าครับหลังจากที่เราหั่นเนื้อแล้วแล้วนะครับ เราสิมาใส่อ่าเครื่องเทศเลยแล้วเราจั่งค่อยเอาหม้อไป อ่าตั้งไฟนะครับอ่าอันดับแรกครับ ใส่น้ำ กระเทียมดองครับ นี่ครับเฮ็ดให้มันหอมครับน้ำกระเทียมดอง กระเทียมครับ ประมาณสองหัวใส่ไปเลยครับ รากผักชีแล้วก็ราก รากใบตองโอครับนี่ นะครับเราใส่ไปเลย อันนี้เกากี้ เกากี้ปุ๊บ เจ้ายังครับนี่ หอมครับอันนี้ หอมอ่าพริกไทยดำครับใส่ไปเลย พริกไทยดำกับพริกไทยขาว อ่ามีอบเชยมีลูกกระว่านมี อ่าข่าแก่นะครับแล้วก็มี นี่ครับที่เขามัดไว้ใส่ในผ้าขาวบางแล้วนะครับหรือพวกนี้ผู้ใดสิใส่ผ้าขาวบางก็ได้ครับถ้าเกิดว่าขี้คร้านตักตักออกใส่จั่งซี้ก็ได้ครับแต่ว่า มันยามมันสุกแล้วเราก็ต้องตักออกนะครับ นี่แต่ใส่แบบนี้ก็สะดวกสบาย นะครับห่อใส่ผ้าขาวบางนี่มันยามบ่ออกก็เอาออกทีเดียวเลยนะครับอ่าเดี๋ยวแต่ผู้ใดสิมักครับอ่าเราใส่ไปเลย นะครับใส่ไปเบิดเลย เพื่อความหอม อ่า อันนี้มันอยู่ในถุงเราก็ใส่ครับ ที่ตั้งไฟให้น้ำมันร้อนนะครับ ถ้าน้ำมันร้อนเราจังค่อยใส่เนื้อลงไป เอาไปครับ อ่าครับหลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับเราสิใส่ เนื้อลงไปนะครับเนื้อที่เราหั่นนะครับ ใส่ลงไปเลย เต็มหม้อเลยครับ นี่ครับตุ๋นไปประมาณ ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณนี้ให้เนื้อมันเปื่อยเลย นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึง อ่าครับหลังจากที่น้ำเดือดนะครับเราก็สิมาปรุงเลยบัดนี้ นะครับ ผงปรุงรสครับ สอง สองช้อนโต๊ะนะครับผงปรุงรส อ่าแม็กกี้ สามช้อนครับ สามช้อนโต๊ะ นะครับฝาเขียวซอสฝาเขียว อ่าประมาณสิบนะครับสิบช้อนนะครับ สิบช้อนโต๊ะนะครับซอสฝาเขียว นะครับ อ่าน้ำตาลครับ เราสิใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับนี่มาที่ให้หอม ประมาณสามช้อนครับสามช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับบ่ต้องใส่หยังหลายครับเครื่องปรุง อ่าครับเป็นอันเรียบร้อยครับเนื้อตุ๋นสมุนไพรนะครับเนื้อตุ๋นสมุนไพรพริกไทยดำนะครับเรียบร้อยขั้นตอนบ่ยุ่งยากครับ ตุ๋นอ่าถ้าเกิดจะให้เปื่อยอีหลีนี่ประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับชั่วโมงครึ่งนะครับเตาแก๊ส นะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับนี่ รสชาตินี่บ่ต้องปรุงหยังเลยครับ หรือว่าผู้ใดสิอยากปรุงก็ได้ครับปรุงแบบเป็นเกาเหลานะครับเป็นเกาเหลาเอาไป อ่า ใส่พริกใส่น้ำส้มนะครับแบบนั้นก็ได้เฮ็ดเป็น ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับนี่ เนื้อเปื่อยๆแล้วครับเดี๋ยวอันนี้ให้เบิ่งนี่ครับ เปื่อยๆเลย นี่ครับเราก็เติมพวกผักพวก นี่เปื่อยๆเลยละลายในปากเลยครับนี่ นี่ นี่ครับเนื้อเอ็น เนื้อเอ็น นี่ครับใส่ผักเข้ากับใส่อ่าพวก กระเทียมเจียวนะครับกระเทียมเจียวแล้วก็ ใบตังโอต้นหอมผักชีนะครับ อ่า ผักผักกาดหอมนะครับผักกาดหอมนี่สิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับหรือผู้ใดสิใส่ ไอ้ ผักบุ้งนะครับผักบุ้งหรือว่า ใส่ถั่วงอกก็ได้เฮ็ดเป็นเกาเหลาครับกินกับข้าวก็แซ่บคือกันนะครับ อันนี้เฮาก็เฮาก็เฮ็ดน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มมาจิ้มกับ เนื้อตุ๋นเนื้อ อ่าอันนี้ก็ได้นะครับ เฮ็ดเป็นเกาเหลาซื้อลูกชิ้นมาใส่ก็ได้ครับนี่ครับน้ำเข้มข้นนะครับ สูตรเด็ดครับสูตรนี้นะครับ โอเคสำหรับมื้อนี้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ